เคลียร์ใจพระเอกซี ศิวัฒน์รักร้าวเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เปิดบ้านเชียร์ ทิฆัมพรไม่ผ่านด่านแม่ร้องไห้กลางกองละครก่อนพบรักหลานเจ้าสัวบุญชัยก่อนหน้านี้ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องรักใสๆในอดีตให้แฟนคลับได้เซอร์ไพรส์กันสุดๆ ตั้งแต่ความลับของเธอกับนักร้องหนุ่มกอล์ฟพิชยะที่เคยคบหาดูใจกันมาก่อน และอีกเรื่องก็พีคไม่แพ้กัน และเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนเลยว่าซี ศิวัฒน์ก็เป็นหนึ่งคนที่เคยจีบเชียร์เช่นกัน ย้อนไปไกลสมัยละครดัง เรื่องเบญจาคีตาความรัก กระทั่งข้อหนึ่งบอกว่าอยากให้พี่ซีเล่าถึงตอนที่จีบพี่เชียร์ในละครเรื่องเบญจาหน่อย ทางนี้ซีบอกว่าเจอเอาจริงๆไม่ได้จีบอะไรมาก เรื่องนี้ยังไม่ได้เคลียร์กับเชียร์เลย จังหวะนั้นเอมมี่พูดขึ้นมาว่าเชียร์ร้องไห้ในกองเลย ด้านซีบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่รู้เลย ความจริงไม่ได้อยากพูดตรงนี้ อยากจะไปขอโทษเชียร์จริงๆเลย ตอนนั้นจะมีโอกาสคุยกับเชียร์คือตอนเลิกกอง จังหวะนั้นเอมมี่ถามว่าโทรไหมโทรไปเคลียร์เลย ก่อนที่มือจะกดโทรศัพท์มือถือไปด้วย ส่วนจียังคงพูดต่อไป ไม่รู้ตัวได้ยินอีกทีคือเอมมี่กลิ่นประทุมเปิดลำโพงและเป็นเสียงเชียร์พูดว่าฮัลโหลซีถึงกับสะดุ้งเลย เอมมี่คุยกับเชียร์ว่ากำลังอัดรายการอยู่ มีแฟนรายการถามถึงตอนที่จีบเชียร์ แล้วพี่ซีพูดขึ้นมาว่าเออ เรื่องนี้ยังไม่ได้เคลียร์กับเชียร์เลย ก่อนจะยื่นมือถือให้สามี และบอกว่าให้เคลียร์กันเลย ทำเอาอีกฝ่ายไปไม่เป็นเลย ส่วนเอมมี่หัวเราะยกใหญ่ ต่อมาซีเล่าเรื่องที่โป๊ะมาก ซึ่งไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ว่าเราไปเที่ยวแล้วเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เราไปจีบเขา ต่อมาคุณแม่ของเชียร์โทรมา มาถามว่าแกไปจีบคนนี้จริงไหม จังหวะนั้นเชียร์ร้องไห้อ๋อขึ้นมาเลย เพราะจำได้ว่าเป็นเพื่อนของพี่สาวเชียร์นั่นเอง ซีพูดต่อว่าเราโดนจับได้ขนาดนั้น เราจะมีหน้าไปจีบลูกสาวเขาต่ออีกหรอ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ถอยห่างออกจากเชียร์ ถ้าพี่รู้สักนิดว่าเชียร์รู้สึกดีด้วย พี่คงจะไม่ทำอย่างนั้น พี่อยากขอโทษที่ไม่ได้โทรหา เพราะพี่อยากเจอเชียร์ต่อหน้า พี่อยากขอโทษต่อหน้าจริงๆ พี่คือคนหนึ่งที่รักเชียร์มาก เราเติบโตมาด้วยกัน ซึ่งวันนี้เชียร์ประสบความสำเร็จ เราไม่คิดว่าคนหนึ่งที่เคยทำให้น้องเสียใจในกอง ด้านเชียร์ขอพูดในมุมของตัวเองว่าวันที่ร้องไห้ในกองถ่ายวันนั้น รู้สึกเหมือนพี่ซีไม่ได้สนิทกับน้องเหมือนเดิม เรารู้สึกแบบในมุมพี่น้องไม่ได้รู้สึกแบบว่าทำไมเธอไม่สนใจฉัน ไม่คุยกับฉันแล้วไปคุยกับคนอื่น แค่รู้สึกว่าทำไมเราไม่สนุกเหมือนตอนอยู่ในกองเบญจา ทางนี้ซีบอกว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจห่างเหิน แต่แค่ลดสถานะตัวเองเพราะรู้สึกว่าผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบเรา อย่างไรก็ตามสุดท้ายก็เคลียร์กันจบด้วยดี พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าไว้ว่างแล้วมาเจอกัน ขณะที่เอมมี่ก็ฟังไปด้วยหัวเราะไปด้วย เหมือนแฮปปี้ที่ได้แกล้งสามี เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมาก อยู่กับปัจจุบันและไม่เอาอดีตของอีกฝ่ายมาทะเลาะกัน เข้าใจในอดีตของกันและกัน เชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งนี้ที่ทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองคนยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้